ເຮົາຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຮົາໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງກໍໄດ້. ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ ເບິດສູ່ໆທຸກຄົນເດີຈ້າ.
ກິນຕົ້ມໝີ່ເດີ.
<laughs> ຕົ້ມໝີ່ໃສ່ຜັກບົ້ງໃສ່ໄຂ່ ເໝືອນເດີມ. ຕອນກາງຄືນມາກິນໝີ່ ຕອນເຊົ້າກິນອາຫານ.
ເຊົ້າແມ່ຈະບໍ່ໄດ້ກິນ.
ໃສ່ນ້ຳປາ ເຫັດຕ່າງຫາກ ພິກ ຊອດພິກ.
ໂອ້ຍ ໃຜຈົມຂວັນວະ FC ບໍ່ວະ?
<laughs> ໃສ່ນ້ຳຕານ.
FC ແທ້ໆ ຈົມຂວັນ FC ເວົ້າພື້ນແມ່ເບິດມື້ເລີຍແມ່ວ່າ.
ອີແມ່ຈາມເບິດມື້.
ແມ່ໄປຫາເຫັດແມ່ກໍຈາມ. ແມ່ນແທ້ໆ ໄດ້ແລ້ວລູກ.
ບະໝີ່ຂອງຄຸນແມ່.
ຫໍ່ໜຶ່ງໄຂ່ສອງໜ່ວຍ. ນ້ອງລຸງເພິ່ນຊິເຮັດເອົາຕ່າງຫາກຂອງເພິ່ນ. ແມ່ຂະນອນອີກແລ້ວໄດ໋ ຫຼັດແລງຈັ່ງໃດກໍຕື່ນ. ໂອ້ຍ ບ່ວງສະເງາະອັນ ມຽວ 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 ມາ ມາ ຊິກິນນ້ຳສະບໍ? ເອີ ຕົ້ມໝີ່ໄດ໋ ໄຂ່ສອງໜ່ວຍ. ອ່ານ ຄຸບຍັງຫາ ແມ້ແຕ່ອັນຂີ້ກ້ຽມກໍບໍ່ຍັງນຳເພື່ອນນີ້ ແມວຈັດການເບິດ. ໂອ້ຍ ໝີ່ອັນນີ້ບໍ່ແຊບເດີ ໝີ່ຫໍ່ສີສົ້ມບໍ່ແຊບປານໃດລຸງເອີຍ. ຂີ້ຄ້ານໄປໄກຫັ້ນນະ ຊື້ຮ້ານໃກ້ໆນີ້ ຄ່ຳແລ້ວຂີ້ຄ້ານໄປ. ມັນກໍຄືບໍ່ໄດ້ເຜັດປານໃດລຸງເອີຍ ຂະໜາດແມ່ໃສ່ໝາກເຜັດເດ້ນີ້. ເທອາຫານໃຫ້ແມວຫະ.
ຈັບປຸບຫ້ອງປັບ.
ນີ້ໆໆ ມາເທໃຫ້ FC ເຫັນ. ເອົາຈານມັນມາຕິ ດຽວມັນມາກິນຢູ່ນີ້ ມັນມາກິນເປັນໝູ່ <laughs> ກິນເປັນໝູ່ກັບແມວ. ມາ ມາ ມຽວ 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 ພໍ ພໍ ມັນກິນເບິດກ່ອນ. ກິນ ຊຸກກິນ. ມັນຍັງຮ້ອນແທ້ເວີຍ. ກິນແກງເຫັດຕາເວັນ ຫາກິນເຂົ້າເທື່ອດຽວນັ້ນແຫຼະ ແລ້ວກໍມາກິນຕົ້ມໝີ່. ບໍ່ໄດ້ຢາກປານໃດໃດ໋ ເປັນນຳແມ່ກິນກາເຟສອງຊອງໄດ້ມື້ນີ້. ແມ່ກິນກາເຟສອງຊອງມື້ນີ້ນະ ມັນເລີຍບໍ່ຄ່ອຍຢາກເຂົ້າ ມັນກິນນ້ຳເອົາ.
ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກນອນ.
ຫຶ? ເອີ ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກນອນ. ຂຸດຈິຫຼໍ່ບໍ່ມື້ອື່ນນະ. ໄປຫາເຫັດກໍບໍ່ໄດ້ໝູ່ດອກ ເປັນສາລືເຫັນເຫັດດອກງາມໆ ຖ່າຍ FC ເບິ່ງງາມໆ ຄືເຂົາເຈົ້າ. ຢາກໄປໂຄກແບບພູແບບນີ້ນະ ຄືໃນຄລິບຄົນໄທເຂົາໄປ.
ตัวนี้กินอาหารหลายกว่าตัวดำ กิน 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 กินเป็นหมู่กัน เอาแมวกินเป็นหมู่แล้วกัน แซ่บเนาะ กิน ตัวดำกินนิดเดียวหนึ่ง ตัวดำมันบ่ค่อยมัก รสนี่บ่ หรือแนวใดวะ
มันน่าจะมักโตที่มีแต่สีเดียว
แม่ซื้อรสนั้นมาเนาะ มันผะเบิดแล้วเด้ แม่ซื้อแต่แบบนี้มา
เห็นแต่เก่ามันมักเด้
กินมาได้ของบ่เบิดจ้ะ แล้วมันไปกินน้ำมันค่ะ มันฮู้อยู่
มันสมมัน มันลิ้น
ชอบบ่ฮะ
ชอบ
แม่น มันอาศัยมันได้กินอยู่ในนี่ ยามแต่เฮาบ่ฮู้ ยามแต่เฮาเข้าในเฮือนมันก็มากิน กินโตมันเหลือของแมวเฮา มันก็ได้กิน เหมียว มาแม่
มาวนยัง
มากินเลยเหรอ ตัวดำมันบ่มากินเลย กินหน่อยเดียวนึง ถุงเงิน ถุงเงินอะ ถุงเงิน ถุงเงินอะ อ่ะ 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 มาไหม เมียว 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 มากินเนี่ย สุไปแนมเขา ให้เขากินนำ มันขี้ถี่ไปจักมัน นำกัน กินนำกัน อ่ะ อิ่มไปพักท้องอีกแล้ว มากินใหม่อีกแล้ว ไปแล้ว เพิ่นนอนคอยผัวเพิ่น เดี๋ยวผัวเพิ่นมา ติดลูกแล้วไปจัก แมวตัวนั้นค่ะ มันบ่ลงไปกินน้ำในถังนะ ก็เลยบ่ตายนะ
มันไปหยอกกัน แล้วก็ตกน้ำ เฮาผัดบ่เห็นเด้
มันมักลงไปกินน้ำนี่ฮะ
เฮาผัดบ่เท
เทหยังน้ำในห้องน้ำ ไปสิไปจักมันจะไปกินอยู่หั่น บ่ตักน้ำจากกันซ้ำให้มันกิน ขืดบ่พอ แล้วก็เอามันมาเลี้ยงใหม่ๆ ตอนนั้น มันหิวน้ำ มันเลยเข้าไปกินในห้องน้ำ ตกลงไปในถังหาขึ้นบ่ได้
แล้วก็ตาย
มันคิดว่ามันหากินนำหมู่นี้หมู่นี้ได้ คือหมาเนาะ
แมวตัวนั้นมันยังน้อย
มันน้อย แม่บ่เคยเลี้ยงแมว
เหลืออยู่สองตัว
เอาใส่ถ้วยไว้ให้มันกินบัดนี้
ปกติมันมีฝาแฝดของมันนะ
ฝาแฝดเบอร์ 2 ยังละคู่เนาะลุง
เหลือสองตัว
บุญมันมาส่ำนั้น เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังมัน ห่อเดียวก็กินบ่เบิดเลยนี่ ลุงเอ้ย
แม่ไล่เรียกอิ่มแล้ว
เจ้ากินเบิดบ่เจ้า ห่อเดียวมันก็กินบ่เบิด มื้ออื่นหุงข้าวเด้อ บ่ต้องมาดอก แล้วแล้วของเจ้า
ข้อยลืมใส่ผัก
กินแหน่ผักมาใส่แหน่ พออิ่ม ชูก็อิ่มแล้วเนาะ พอแล้ว ไปแล้ว